ไปดูตัวเลขผู้ติดเชื้อผมเน้นย้ำนะฮะว่า วัคซีน คือตัวที่ทำให้โอกาสติดมันน้อยลงแต่มันติดได้ อาการป่วยรุนแรงน้อยลงแต่รุนแรงได้การเสียชีวิตน้อยลงเพราะฉะนั้น ตราบใดที่เราต้องอยู่กับมันไปตัวเลขแบบนี้ จำเป็นเหลือเกินต้องใช้วัคซีน ใช่ไหมน้องไบร์ท
ค่ะ
ตัวเลขวันนี้ประกาศออกมาน้องไบร์ทไล่สิ
ติดเชื้อรายใหม่ หนึ่งหมื่นสามสิบห้า คนนะคะ ส่วนตัวเลขผู้เสียชีวิตวันนี้ลดลงมาอยู่ที่ หกสิบ คนค่ะ
อืม
หายป่วยได้กลับบ้าน หนึ่งหมื่นกับห้าร้อยเก้าสิบ คนนะคะ
หกสิบคนนี่น่าจะน้อยที่สุดในรอบหลายเดือนเลยเนี่ยนะฮะ ตั้งแต่ที่มันระบาดแล้วรอกหลังเนี่ยผู้เสียชีวิตเนี่ยนะครับ
ใช่ ค่ะ
แต่ผู้ติดเชื้อ หนึ่งหมื่นต้นๆก็ยังถือว่าคงตัวไม่ขึ้นแล้วก็ไม่ลง เอ ที เค จากเมื่อวานนี้หมื่นกว่าวันนี้ลงมาเหลือ
สองพันสองร้อยหกสิบสาม คนค่ะ ติดเชื้อเข้าข่ายไม่ได้เอาไปรวมในระบบนะคะ
อ่ะเดี๋ยวต้องตามกันดูนะฮะท่านผู้ชมฮะยังไง Universal Prevention
มาตรการป้องกันตัวเองขั้นสูงสุดคิดเสมือนคนรอบตัวติดเชื้อนะคะ
และ COVID Free Setting ผมคิดว่าสองข้อนี้มันกินความหมาย
ค่ะ ค่ะ
เพราะ COVID Free Setting เนี่ยมันรวมทั้งสองตัวก็คือ
วัคซีน
วัคซีนกับ เอ ที เค
ค่ะ
ถูกไหมน้องไบร์ท
ใช่
อ่ะ แจ้งท่านผู้ชมนะครับว่าอีจันซึ่งเป็นพันธมิตรที่ให้ความช่วยเหลือเรื่องเล่าเช้านี้ในการจัดส่งกล่องกำลังใจ เรารับบริจาคจากท่านผู้ชมแล้วก็ส่งมาให้อีจันแล้วจะได้ดำเนินการส่งไปถึงท่านที่เดือดร้อน จากมหันตภัยโควิด ยังเน้นย้ำนะครับว่ากำลังทยอยส่งไปอย่างต่อเนื่องสำหรับโควิด at home ซึ่งเรื่องเล่าเช้านี้ ร่วมกับอีจันและพันธมิตร เพื่อจะช่วยเหลือผู้ประสบภัย อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเกี่ยวกับโควิด เครื่องช่วยหายใจต่างๆถึงวันนี้ยังมีคนเอามามอบให้เลยอยู่นะนะ
ค่ะ
เราจะได้จัดส่งไปให้กับโรงพยาบาลที่มีความต้องการเพราะ มันก็ไม่ควรจะประมาทถูกไหม